สวัสดีค่ะ เกษตรกาฬสินธุ์ pa.d channel หันให้เห็นหน้า <laughs> มาเก็บเห็ดสิสิไปป่าใหม่แล้ว เปลี่ยนป่าแล้วนี่ มาเก็บเห็ดเปลี่ยนป่าแล้ว อันเก็บได้ประมาณ สองชั่วโมงบ่ยาย เปลี่ยนป่าแล้ว นี่แหละได้ซ้ำนี่ละนี่นี่ อันนี้ นี่แต่ละคนก็ได้อยู่แต่ว่ามันนั่นแหละเต็มตาเนาะ มันได้เต็มตา เดี๋ยวจะเปลี่ยนปลาเปลี่ยนปลา
เอานี่ได้เห็ดตะไคร้อีกกระบอก
เออก็ยังไงคนเห็ดเห็ดตะไคร้เห็ดเห็ดหนางัว เปลี่ยนปลาแล้วอุ้ยอันนี้มันหยังนี่ กรมอุทยานเพิ่นมาหยังล่ะยาย นี่แม่เพิ่นมาเก็บเห็ดบ่ยาย <laughs> เออปลาอันนี้แม่ปลาหยังกับปลาย่าง เปลี่ยนปลาแล้วค่ะเดี๋ยวสิพาไปปีนภูสูงสูงนี่ภูเตี้ยโพดเห็ดมันดอกหน่อย <laughs> เอา เอาเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนปลาเปลี่ยนปลาสิพาเปลี่ยนปลาแล้ว ใส่ละได้มามีกี่นี่ได้เห็ดไข่บ่
ได้เห็ดตะไคร้ละเว้ยเดี๋ยวเด้อบ่ทันได้นั่งอยู่
ใส่เห็ดตะไคร้มาเบิ่งเนี่ย ใส่ใส่เห็ดตะไคร้นี่บ่ตะกร้านี่บ่ จะใส่เพียตะกร้าเด้อ นี่บ่ตะกร้าคุณผาอ๋อ เขาได้เขียวอันนึงแต่ว่าบ่แม่นดอกเป็นเห็ดหนาเขียวน่ะคือ
หมองนี้มันอยู่อันใต้ไม้เขาเจ้าได้บ่เคลียร์
<laughs> นี่ไงเจอแล้ว เห็ดไข่เด้นี่เห็ดเขียวๆนี่ เห็ดไข่แหน่นี่ไง นี่ดอกนี่ดอกนึงนี่ดอกนึง เห็ดไข่แหน่จ้า เห็ดไข่แหน่สีเขียวๆสีไข่แหน่ <laughs> อ่ะเก็บเก็บเก็บ อ่ะ
ดึบยังบ่เฒ่าเด้อ
หันหลังมือไปทางผุนตัวหันมาหากล้องตอนหยิบตอนส่วนนั่นไหมมันจังโชนเออนั่นแหละ
อืม
นั่นแหละเร็วๆเลยอย่าเก็บสาเสียเวลาคนเบิง นั่นแหละนั่นแหละเก็บนั่น เก็บยังสิไปซาไป พูดนะนั่นแหละ เออ ใส่กระตาไปนี่เจอเห็ดมันปูประเทศไทยแล้วจ้า เห็ดมันปูประเทศไทย ป๊าดกว่าจะได้ดอกหนึ่งดอกจ้า ดอกใหญ่อยู่เด้ เห็ดมันปูจะเห็ดมันปูนี่ ได้ดอกหนึ่งเร็ว ใส่กระตาไป ดอกหนึ่งจะเห็ดมันปูอันนั้นเห็ด นี่เห็ดหน้าแหล่ โอ้เห็ดหน้าแหล่มาดอกน้อยแท้นี่ <laughs> ดอกน้อยๆ เก็บเห็ดจ้ามาเบิ่งเห็ดอย่างสีเหลืองๆที่สูเห็ดเหลืองนี่ โอ้ย โอ้ยโอ้ยเห็ดอะไรวะเห็ดพี่เบื่อ นี่เห็ดคานี่เห็ดคาไปปนเด้อเห็ดคานี่จ้ะ ฮะ ฮะ ผู้ใด เต้เต้ <laughs> กำลังนินทามเดี๋ยว นี่เห็ดคา จะว่าเห็ดอย่างนี้ จะว่าเห็ดอีหยังนี่ นี่ไหมหลังเขียวๆนี่ นั่นนั่นนั่น นั่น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 อันนี้ก็เรียกเห็ดไข่เห็ดได้มีเจ้าของ <laughs> นี่พี่น้องเบิ่งอีหยังนี่เปิดพระอบพบนางโมลาโอแม่นพบเห็ด เห็ดหยังเจ้าว่าเห็ดอะไร เห็ดไข่ไข่หอมหอม เห็ดไข่ไข่หอมหอม น่าฮักมากเลยนี่ เห็ดไข่เห็ดไข่ คนอยู่จังซี่นี่ เราก็เก็บจังซี่เลยนี่เห็น ว้าว เห็ดไข่เห็ดไข่ สีเขียวเขียว นี่ <laughs> เห็ดไข่สีเขียวเขียว เห็ดมียางอ่ะ เห็ดมียางกินได้เด้อพี่น้องเห็ดหาดบางคนบ่รู้จักไป นี่ เห็ดหาดจะมีรสฝาดนิดนึง แต่ถ้าเอาไปปิ้งซุปจะอร่อย ค่ะเห็ดหาด <laughs> เสียม เอาเสียมซั่วเข้าไป เห็ดค่อยหมุนเลยโอ้โห โอ้ย เบิ้งเบิ้ง โอ้ยมันก็จะหมุนแล้วเนาะอันเบิดอายุไขเท่าแล้ว เอองัดออกมาหน่อยนะ โอ้โห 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 นี่สี่ดอกเนาะ โอ้ เห็ดแดงอะไรเป็นสี่ดอก เมื่อกี้ได้ดอกข้างนอกอยู่ดอกนึง เนี่ยสี่ดอก ดอกนี้ได้นี่ ดอกนี้ได้ ดอกนี้ก็ได้ เห็ดแดงยังวะ คอยว่ามันเสียมสัวถ้ามันแถบมันเถาเคลียร์เขา มันกินได้เห็ดไข่นี่เห็ดไข่ดอกน้อยหาเห็ดไข่ผัดก็เลยเห็นเห็ดแดง ป๊าด คอยเห็นเห็ดแดงพี่น้องพี่พี่พี่ตรงนี้นี่ นี่ นี่ดอกนี่ นี่แม่ นี่ดอกนี่แม่นี่แม่ นี่แม่นี่แม่ พุ่นดอกหนึ่งแม่นั่นแม่นั่นแม่ ป๊าดเห็ดแดงก่อ แล้วมันก็จะเก็บแบบที่นี่ นี่หนึ่งดอกนะคะเบิ่งเนี่ย
เฮ็ดแดกกอตัวนั้นเจ้าห
หาหายายจ๋านี่ยายอยู่กับยายสองคนมึงเนี่ยพี่น้อง นี่ไง โอ้ยเก็บมาร่วมกันไว้เด้อนี่ ดอกหนึ่งแตกดินขึ้นมาแต่ว่าอายุมากแล้วล่ะ แต่ก็งามนี่ โอ้ยจังว่างามยายหา หาจ๋ายายจ๋า หาเปิดเปิดหาเนี่ยยาย ตีนี่นี่ดีดอกน้อยเพิ่นก็มีนี่ โอ้ยนี่ นี่ได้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  โอ้โห นี่ อยู่กับยายจะเมื่อแล้วมาเห็น <laughs> มาเห็นเห็ดแดง หาทั้งโคก มาเห็นตรงนี้นะคะอุ้ยขากันใหญ่ๆดอกงามๆเก็บได้เก็บปัญหาเก็บตรงนี้ โอ้นี่ อืมอือหือ อือหือ อือหือสวยสวยสวย สวยจ้า อ้างเห็ดอันนี้ก็งามเลยเนาะเห็ดหาดนี่เนี่ยนี่ ดอกสวยเลยดอกสีส้ม นี่ เขาจะเป็นยางยางนั่นนะนะ จะมีรสฝาดนิดนึงแต่กินได้นะคะนี่ นี่เอาไปปิ้งซุปอร่อยเห็ดเนี่ย อ่อนๆจ้าถึงบ้านแล้วพี่น้อง ไปเก็บเห็ดมาถึงบ้านแล้ว อันนี้เห็ดแดงก่อได้หมูหนึ่ง นี่ก็เห็ดนาแร่เห็ดนาแร่นาแร่นี่ สวยอยู่ยังบ่ล้างเนาะนี่ สวยอยู่ด้วยจ้า จ้าอันนี้ก็มาล้างเห็ดอะจ้า เห็ดอัน นะเห็ดนะเห็ดไข่กับเห็ด ข่าเห็ดหาด ไปด้วยกันค่ะเห็ดอันนี้จะเอาไปปิ้งแยกแยก แยกกันระหว่างเห็ด ไปแกงกับเห็ดปิ้งนะ เนี่ยนี่เห็ดแกงจ้า เห็ดแดงเห็ดอันนางัวเห็ด นาแลค่ะไว้แกง ค่ะอันนี้ก็เป็นเอาข้าวมาแช่น้ำต้มเห็ดจ้านี่ เอาข้าวนะเหนียวมาแช่น้ำต้มเห็ดไว้ ทิ้งไว้ระยะหนึ่งค่ะ ถ้าอัน เขาเป็นสีแดง สีแดงแดงคือดอกเห็ดกับแดงเข้มๆมาจ้ะ แบบว่ามีเห็ดพิษ บ่กินจ้าแต่เป็นสีเห็ดธรรมดานี่กินได้เลยจ้าบ่เป็นหยังจ้ะเป็นสีขาวสีออกสีเห็ดแบบนี้กินได้จ้า อันนี้เป็นวิธีพิสูจน์เห็ดพิษจ้า